สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ เจ ที เค จุฑาเครื่องครัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีนะคะสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของบริษัทคูเทลพลาสติก ซึ่งสินค้านะคะวันนี้มาก็จะมีหลากหลายเลย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าสินค้าของบริษัทคูเทลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถังน้ำสวยมากเลยเนี่ยค่ะถังน้ำเป็นสีหวานเลยนะคะ หนามากเลยนะคะ น้ำหนักเยอะนะคะ หนามากเลยน้ำหนักเยอะ แล้วก็จะมีกะละมังนะคะเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ กะละมังมีสามสีนะคะ สีฟ้า สีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะกะละมัง ส่วนถังก็เช่นกันนะคะ มีสีเขียว นะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ แล้วก็อ๋อมีสีฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะที่เข้ามาเป็นกะละมังหนาเลยนะคะ เนี่ยหนักมากเลย นะคะ หนามากเลยนะคะกะละมัง ห้าสิบสองเซนนะคะ เนื้อดีมากเลยแข็งแรง ไม่แตก แข็งแรงมากเลยนะคะ ไม่แตกเห็นไหมคะ ของเขาเกรดดีมากเลยนะคะ มีจำหน่ายที่นี่นะคะ เจ ที เค นะคะ ซึ่งนะคะจะมาหลายสีเลยนะคะ ตรงนี้วันนี้นะคะรถก็จะมาเป็นรถสิบล้อเลยนะคะ ของมาเป็นรถสิบล้อเลยวันนี้ เราเตรียมนะคะสินค้าไว้ให้คุณลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเล็กลงมานะคะ มีเขียวชมพูฟ้า นะคะ อันนี้ตัวขาย ยี่สิบบาทนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นะคะ นะคะ สินค้านะคะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะ จะมีกระถางด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ มีกระถางนะคะด้วยนะคะ กระถางนะคะของบริษัทนี้จะเป็นสองสีนะคะสวยมากนะคะมีสีดำดูคลาสสิกนะคะแล้วก็เนี่ยมีสองสีนะคะ สวยมากเลยของคูเทลนะคะ นี่คือของคูเทลนะคะสวยมากเลยเนี่ยค่ะกระถางก็จะมีแต่สวยๆนะคะตอนนั้นกระถางขาดตลาดนะคะแต่ว่าตอนนี้กระถางนะคะเริ่มนะคะทยอยออกมาแล้วนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ ที่ร้านก็จะขายดีเรื่อยๆนะคะพวกกระถางส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของนะคะ เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยสต็อกไว้นะคะเราสต็อกไว้ให้คุณลูกค้าสั่งได้เลยนะคะชั้นวางของแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเข่ง หนามากแข็งแรง เนี่ยค่ะสวยมากเลย นะคะมีสามสีเหมือนกันสีตามนี้เลยนะคะ สวยนะคะไว้ใส่ผลไม้ช่วงนี้หน้าผลไม้ ใส่ผลไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าอีกหลากหลายนะคะที่อยู่ที่ เจ ที เค นะคะ วันนี้นะคะมีเยอะแยะ ลองเข้ามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถังน้ำนะคะของบริษัท ซี เอ็น เอ็น นะคะเรามีนะคะโรงงานหลายโรงงานนะคะที่เป็น ซัพพลายเออร์ให้เรานะคะที่มีสินค้ามาขายคุณลูกค้านะคะตรงนี้เป็นของ ซี เอ็น เอ็น นะคะเป็นถังน้ำแล้วก็มีตางูนะคะซึ่งซึ่งแข็งแรงทนทางนะนะคะเนี่ยเป็นตางู แล้วก็พวกถังน้ำเรามีหลายแบบเลยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นเข่งนะคะ เข่งมีเยอะมากนะคะร้านเรานะคะมีสินค้าสต็อกมากที่สุดในอำเภอโชคชัยเลยนะคะเนี่ยค่ะสินค้า เยอะแยะเลยนะคะเข่งก็มีเยอะแยะเลยมีหลายสีเลยนะคะเห็นไหมคะ ช่วงนี้เกษตรกรนะคะมีพืชผักผลไม้มาหาซื้อเข่งที่ เจ ที เค ได้นะคะมีหลากหลายเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะกล่องล้อของบริษัท ซี เอ็น เอ็น นะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ซี เอ็น เอ็น มีกล่องล้อหลากสีเลยคุณลูกค้าได้อะไรคะ ได้เก้าอี้นะคะเก้าอี้ <laughs> ดูน้องแอดมินของเรานะคะแข็งแรงมากเลย <laughs> ตรงนี้นะคะเป็นกล่องล้อแล้วก็ตรงนี้ถังนะคะเยอะแยะเลยนะคะที่มาของมาเยอะเลยค่ะวันนี้นะคะแล้วก็ไม้แขวนเสื้อดูสิคะตรงนี้ นี่สามห่วงเลยตัวนี้เป็นสินค้าไม่ต้องเชียร์ ไม่ต้องเชียร์สามห่วงขายดีมากเลย นะคะตรงนี้ ค่ะ เนี่ยสินค้าเยอะแยะเสื่อน้ำมันก็มีเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูแฟรนไชส์ยี่สิบเนาะ ค่ะเดี๋ยวตามไปดู สำหรับมุมนี้นะคะ ที่บอกนะคะตอนนี้เรามีตัวแทนโพสต์นะคะ เจ ที เค แฟรนไชส์ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะซึ่งมุมนี้นะคะก็ทางร้านนี้นะคะ ห้าหมื่น บาทเองนะคะ ทางร้านนี้ ห้าหมื่น บาทเองนะคะสินค้าที่คุณลูกค้าจะได้รับจากการซื้อแฟรนไชส์ ห้าหมื่น หนึ่งเลยนะคะจะได้ป้าย เจ ที เค นะคะแบบนี้เลยนะได้ป้าย เจ ที เค ยี่สิบ อย่างเงี้ยสองป้ายนะคะแล้วก็ได้นะคะโมเดลร้านอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะมีโครงเหล็กที่พร้อมประกอบง่ายๆแค่สิบนาทีนะคะแล้วยังได้สินค้าทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งร้านนี้เลยนะคะ มูลค่านะคะถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บริการนะคะส่งฟรีถึงหน้าบ้านตอนนี้เรามีโปรส่งฟรีถึงหน้าบ้านแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สินค้าเพิ่มอีกนะคะเรานะคะยังมีลิงก์สำเร็จรูปนะคะให้คุณลูกค้าคลิกสั่งซื้อมาได้เลยนะคะที่ใต้ลิงก์สำเร็จรูปร้านเราสมมุติว่าเราซื้อไปแล้ว ห้าหมื่น นะคะบอกว่าอยากได้ของเยอะกว่านี้ก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยนะคะและสำหรับลูกค้าเราที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะบอกว่าตอนนี้หน้าร้านเงียบไม่รู้จะทำรายได้เพิ่มอย่างไรนะคะก็สามารถมาเป็นตัวแทนโพสต์ขายแฟรนไชส์ เจ ที เค ของร้านเราได้เลยนะคะใครที่เอาแฟรนไชส์เรานะคะเซ็ตห้าหมื่นนี้ไปโพสต์นะคะเราก็จะมีรายได้ให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีน้องๆนะคะที่เป็นตัวแทน เจ ที เค รุ่นหนึ่งนะคะที่ไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆก็ฝากผู้ประกอบการทุกคนนะคะช่วยอุดหนุนได้นะคะก็คือแฟรนไชส์ เจ ที เค ทุกอย่าง ยี่สิบ ครบจบที่เดียวจริงๆนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มมาในแชทในไลน์ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ